สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิก FC ทุกท่านด้วยนะฮะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะหลังจากที่ห่างหายไปนานพอสมควรนะครับเนื่องจากติดธุระนะครับสำหรับวันนี้ครับพบเจอกันวันอาทิตย์ที่2นะประจำเดือนกรกฎาคมนะพุทธศักราช 2566 และสำหรับวันนี้ครับฟุตบอลนะครับก็มีเลือกให้เลือกเชียร์เลือกชมกันได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่แน่นอนครับขอวิเคราะห์นะครับคู่ที่น่าลงทุนนะครับและคาดว่าน่าจะทำกำไรได้นะครับ เพียงคู่เดียวนะฮะวันนี้ขอมองไปที่นอร์เวย์ดิวิชั่น1นะครับระหว่างลีลล์สตรอมนะครับทีมอันดับ7นะครับจะเปิดบ้านนะครับต้อนรับการเยือนของทอมโซ่นะครับทีมอันดับ3ของตารางนะฮะซึ่งจะทำการแข่งขันนะวันนี้เวลา4ทุ่มตรงนะฮะ สถิติการพบกันของทั้งคู่นะครับหากมองย้อนกลับไป5นัดหลังสุดเนี่ยก็ออกไปทางเสมอถึง4นัดนะครับและทอมโซ่นะครับเอาชนะไปได้1นัดนะฮะ เรามาดูสถิติของเจ้าบ้านกันก่อนนะครับเจ้าบ้านลีลล์สตรอมนะครับ5นัดหลังสุดนะครับฟอร์มยังค่อนข้างดูทรงๆนะครับเพราะเกมในลีก6นัดล่าสุดเนี่ย6นัดหลังสุดนะครับชนะ2นะครับเสมอ2และแพ้2นะครับกดไปถึง11ประตูนะครับและเสียไปถึง5ประตูนะฮะ มาถึงฝั่งทีมเยือนอย่างทอมโซ่กันบ้างนะครับทอมโซ่นะผลงานโดยภาพรวมช่วงหลังเนี่ยต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะเพราะเกมในลีก4นัดหลังสุดเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะรวดมาได้ทุกนัดนะครับและยิงไปถึง8ประตูนะครับและเสียไปเพียงแค่5ประตูเท่านั้นนะฮะ ทัศนคติในเกมนี้นะผมมองว่าทอมโซ่นะครับจะบุกมาเจอกับเจ้าบ้านนะก็มองว่าไม่น่าจะเป็นงานยากสักเท่าไหร่นะครับถ้าเทียบจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับทอมโซ่นะก็ทำผลงานภาพรวมได้ดูดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับได้ดูโดดเด่นกว่าอย่างชัดเจนนะฮะทำให้เกมนี้นะครับเชื่อว่ามีโอกาสที่ทีมเยือนอย่างทอมโซ่นะครับจะบุกมาเก็บ3แต้มกลับบ้านไปได้นะครับเกมนี้นะครับควรเลือกลองไปที่ทอมโซ่นะในราคาครึ่งควบลูกนะฮะ และสำหรับวันนี้นะครับก็มีมาฝากเพียงเท่านี้นะขอทุกท่านเชียร์บอลกันอย่างมีความสุขหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ